ทอดลูกเต๋าสองร้อยลูก ในการทอดแต่ละครั้ง หยิบลูกเต๋าที่ขึ้นเลขหนึ่งออก ได้ผลออกมาดังกราฟ อยากทราบว่าลูกเต๋าชุดนี้เป็นลูกเต๋ากี่หน้านะครับ คราวนี้เรามาดูนะครับว่า เราคิดอย่างนี้นะครับว่า ค่าคงที่การสลายนะครับ ค่าแลมดานะครับ จะมีค่าเท่ากับความน่าจะเป็นของการทอดลูกเต๋านะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าบอกว่าเรามีลูกเต๋าปกตินะครับยกตัวอย่างนี้นะครับ มันจะมีทั้งหมดหกหน้าใช่ไหมครับ แล้วก็มีเลขหนึ่งนะครับ อยู่แค่หน้าเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสความน่าจะเป็นนะครับ ก็คือเป็นหนึ่งในหกใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นค่าคงที่การสลายเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าในข้อนี้มันอาจจะเป็นไอแบบที่เป็นเหลี่ยมๆนะครับ หลายๆเหลี่ยมๆนะฮะเนี่ยไม่รู้ว่ากี่หน้ากันแน่นะครับนี่แสดงว่ามันเป็นหลายๆหน้านะครับเนี่ยนึกถึงอัญมณีนะครับ สมมติว่าตรงนี้เป็นลำดานะครับ เท่ากับหนึ่งส่วน n เล็กนะครับ ก็คือ n เล็กก็คือจำนวนหน้านะครับ ยิ่งจำนวนหน้ามากนะครับ ค่าคงที่การสลายก็จะน้อยลงนะครับ ก็คือหยิบออกยากนั่นแหละครับ กว่าจะทอยที่ขึ้นหน้าหนึ่งได้นะครับ มันก็จะทอยหลายครั้งใช่ไหมครับ ประมาณนั้นนะครับ เพราะนั้นเรามาดูต่อนะครับว่า สองร้อย ตัวนี้ครับ นี่คือ เอ็น ศูนย์ นะครับ เอ็น ศูนย์ เนี่ยจุดเริ่มต้นนะครับ เท่ากับ สองร้อย นะครับ ค่าครึ่งชีวิตครับ จากนิยามครับจำนวนลูกเต๋าครับ เริ่มต้น เอ็น ศูนย์ นะครับ แล้วลดลงเหลือครึ่งหนึ่งครับ ก็คือจาก สองร้อย ลูกครับ หาร สอง ก็คือเหลือ หนึ่งร้อย ลูกนะครับ คราวนี้มาดูนะครับว่า หนึ่งร้อย ลูกอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเราพลอตมาด้านข้างมาเห็นจุดตรงนี้ไหมครับ พลอตลงมาด้านล่างนะครับ ตรงนี้ครับก็คือ สิบเอ็ด นะครับ แปลว่าค่าครึ่งชีวิตตรงนี้นะครับ เท่ากับ สิบเอ็ด นะครับ เรามาดูอีกสูตรหนึ่งนะครับว่าจากค่าคงที่การสลายนะครับ เท่ากับ แอล เอ็น สอง นะครับ หารด้วยค่าครึ่งชีวิตนะครับ เพราะฉะนั้นค่าคงที่การสลายนะครับ ก็คือ ศูนย์จุดหกเก้าสาม นะครับ หารด้วย สิบเอ็ด นะครับ คราวนี้เอาเครื่องคิดเลขมานะครับ ก็คือ ศูนย์จุดหกเก้าสาม หารด้วย สิบเอ็ด นะครับ เท่ากับเท่านี้ครับ ศูนย์จุดศูนย์หกสาม นะครับจากเมื่อสักครู่นะครับ เรามาสรุปว่าค่าครึ่งชีวิตนะครับ เท่ากับ หนึ่ง ส่วนด้วย n ก็คือ n นะครับ ก็คือจำนวนหน้านะครับ ก็คือสิ่งที่ โจทย์เขาสนใจนี่แหละครับ เพราะนั้นค่าแลมดาเราได้แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ เราได้ว่า ศูนย์จุดศูนย์หกสาม นะครับ เท่ากับ หนึ่ง ส่วน n นะครับ เพราะนั้น n จึงเท่ากับ หนึ่ง หารด้วย ศูนย์จุดศูนย์หกสาม นะครับ เพราะนั้นจะตอบเท่ากับเท่านี้นะครับ กดเครื่องเลขนะครับ หนึ่ง หารด้วย ศูนย์จุดศูนย์หกสาม เท่ากับเท่านี้ครับ สิบห้าจุดแปดเจ็ด นะครับ n จึงตอบเท่ากับ สิบห้า หน้านะครับ ทำไมถึงไม่ปัดนะครับ เพราะว่าความน่าจะเป็นเนี่ยเราจะไม่ปัดนะครับ ถ้าเผื่อเราย้ายได้ สิบหก มันก็ต้องเป็น สิบหก ถ้วนนะครับ หรือไม่ก็จะเป็น สิบหกจุดหก อย่างนี้นะครับ ก็ปัดเป็น สิบหก หน้านะครับ หรืออาจจะเป็น สิบหกจุดเก้าเก้าเก้า นะครับ เราก็ไม่ปัดขึ้นนะครับ เราก็จะบอกว่าเป็น สิบหก หน้า ลักษณะแบบนี้นะครับ เช่นเดียวกันกับ ถ้าเราคำนวณได้ สิบห้าจุดแปดเจ็ด นะครับ มันก็ไม่ใช่ สิบหก นะครับ มันก็แค่ สิบห้า หน้าแบบนี้นะครับ ตอบข้อสี่ครับ